อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
อ่าเราอยากคุยเรื่องไฟป่าทำไปทำมาเนี่ยตอนนี้ จะลามมาถึงทำเนียบขาวแล้วครับที่นั่งของไบเดนกำลังร้อนแล้วครับตอนนี้พี่บุญรัตน์ทำไงดี
ระอุมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย สื่อเริ่มไปโจมตีไบเดนว่าไฟป่าลามมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว คุณเนี่ยพูดถึงไฟป่าฮาวายแค่ช่วงวันแรกที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นคุณไม่สนใจเลย คุณยังตะเวนไปหาเสียง ในรัฐต่างๆที่คะแนนยังตามหลังทรัมป์อยู่นะคะ คุณไปอย่างนู้นมาคุณไม่ได้สนใจไฟป่า แล้วคุณไม่คิดจะไปเยี่ยมเยียนชาวฮาวายที่ประสบภัยกับไฟป่าตอนนี้ก็ตายร้อยกว่าคนแล้วนะคะ เชื่อว่าตัวเลขก็สูงมากขึ้น แล้วเราก็เห็นคลิป เห็นคลิปที่เขาเริ่มมีการเผยแพร่มากขึ้นว่า เอ่อคนตายเพราะอะไร หนีออกมาไม่ทันเพราะว่ารถติดไง แล้วก็เริ่มมีการโจมตีว่าคนที่ยังไม่ได้เข้าไปที่หมายถึงว่าจะเข้าไปช่วยดับไฟเป็นรถราชการแล้วคุณจอดขวางถนน รถที่หนีไฟป่ามาก็หนีไม่ได้ ก็จอดติดอยู่อย่างนั้นมันคนถูกเผาทั้งเป็นในรถ นะคะ อบมีเรื่องอะไรซับซ้อนอยู่เยอะมาก แต่ความแค้นคือหนึ่ง ความช่วยเหลือมาชักช้ามากนะคะ ความที่ฮาวายเป็นเกาะด้วยนะคะ จะเรียกว่าฮาวายหรือฮาวายอีก
ฮาวายฮาวาย
<laughs> ก็มีคำตอบตอบ
ฮาวายอย่าใช่
นั่นแหละค่ะ
อืม
ก็ก็ก็มาช้า ปรากฏว่าคนเนี่ย คนที่ประสบเคราะห์ประสบภัยจากอันนี้ เขาไม่ทน เขาก็ไปปล้นสะดมเพื่อหากิน เอาอะไรมากินกันตาย แต่ปล้นสะดมกินกันตายเรายังพอจะอภัยให้ได้ แต่คุณไปข่มขืนคนด้วย
อืม
รู้สึกว่าคุณใช้ความเป็นสัตว์แล้วนะคะ ไม่ใช่มนุษย์ คือคุณอดอยากคุณประสบภัยคุณเครียดคุณอะไรเงี้ยเราเข้าใจกันได้
อืม
แต่คุณนำทุกข์ของคุณไปใส่ไปทุกข์ซ้ำให้กับผู้หญิงคนอื่น ที่ที่ยินดีจะช่วยคุณออกมาแล้วคุณไปข่มขืนก่อคดี นะคะ ก็เป็นเรื่องมา แล้วทีนี้มาคนก็โกรธมากว่าพระดีไม่พูดอะไรคือหนึ่งไม่ประกาศเป็นภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งถ้าประกาศอย่างนั้นเมื่อไหร่คือความช่วยเหลือจากส่วนกลางจะมาทันทีจะรวดเร็วนะคะ แต่นี่ยังปล่อยให้ให้หมายถึงว่าอยู่ในรัฐฮาวายช่วยเหลือกันเองออกมา
ครับ
แล้วเขาก็เรียกร้องว่าทำไมไบเดนไม่มาเลย คือถ้าเป็นผู้นำที่มี มีจิตวิญญาณความเป็นผู้นำใส่ใจกับประชาชนเนี่ยคุณต้องรีบบินไปดูนะคะทำเนียบขาวเขาก็บอกมาบอกว่า ไปแล้วเหมือนจะไปตอกย้ำคือไปขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่กำลังช่วยเหลือกำลังช่วยเหลือถ้าผู้นำประเทศไปปั๊บเนี่ยทุกคนก็มาต้อนรับผู้นำให้การช่วยเหลือจากชักช้าซึ่งคนก็รู้ว่าเป็นข้ออ้างเพราะจริงๆไบเดนกำลังเน้นเรื่องที่ว่า
อืม
วันสองวันนี้จะพบปะเจรจาสุดยอดกับผู้นำญี่ปุ่นกับผู้นำเกาหลีใต้ แล้วจะดึงสองประเทศมาร่วมกลุ่มอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ไม่แล้วคือข้ออ้างเลยครับพี่บุญรัตน์เพราะว่าเราก็จะเห็นข่าวอย่างนี้ทุกปีว่าผู้นำสหรัฐไปโผล่อยู่ที่ที่มีกองพลทหารของสหรัฐในอิรักแบบที่ไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนคุณยังทำได้ แล้วทำไมคุณจะไปฮาวายแบบที่ไม่ต้องมีพิธีรีตองบ้าง ไม่ได้ถูกไหมครับมันทำได้ถ้าคุณจะทำแล้วมันเป็นเรื่องของ โอ้โหจะพูดยังไงอะสำนึกของผู้นำเหรอครับพี่บุญรัตน์ความความเป็นมนุษย์อ่ะ
คือคือมี คือมีผู้นำของหลายประเทศเนี่ย สำนึกความเป็นผู้นำจะช้า คุณใช้คำถูกมากเลยสำนึกความเป็นผู้นำสำนึกความเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไปนะคะ
อืม
ตอนที่เกิดเรือร่มใหญ่ที่เกาหลีใต้จำได้ไหมคะ ที่จะไปเกาะแชจูและเด็กนักเรียนตายยกลำเลยทั้งลำเรือ
เมษายนปีนั้น
แล้วตัวประธานาธิบดีตอนนั้นก็คือปักกึนเฮ
อืม
ปักกึนเฮเนี่ยไม่ยอมไปกว่าจะไปเนี่ยเท่าไหร่ปรากฏคะแนนเสียงวูบเลยคือคนด่ามากว่าเกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณไปแสดงน้ำใจ คุณไม่ต้องคิดว่าใครจะมาต้อนรับคุณ
ใช่
นะคะ คนต้อนรับมีหน้าที่ต้อนรับไป แต่คุณแค่ไปปรากฏหน้าให้เห็นแค่นั้นเนี่ยคนที่เป็นญาติเนี่ยก็จะซาบซึ้งแล้วว่าเห็นหน้าคุณ
มันคือ moral support นะ
นะคะ เหมือนกับตอนที่
มันคือ moral support เราจะแปลเป็นยังไงดีฮะมันคือการให้กำลังใจอ่ะอืม
ใช่ค่ะ ให้กำลังใจให้เห็นว่าเราร่วมทุกข์กับคุณ
อืม
เราร่วมสุขด้วยแต่ตอนนี้คุณทุกข์เนี่ยเราไปร่วมทุกข์กับคุณ เราเห็นใจคุณที่เกิดมา
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครั้งในญี่ปุ่นจำได้ตอนนั้นแผ่นดินไหวใหญ่มากเลยที่ญี่ปุ่นคือแผ่นดินไหวที่โกเบ แล้วนายกรัฐมนตรีกว่าจะไปคือ สามสี่ วันให้หลัง คนเนี่ยโอ้โหด่าไม่มีไม่มีไม่ดีไม่มีชิ้นดีเลยว่าสำนึกความเป็นผู้นำคุณไม่มี
อืม
แล้วเนี่ย ผู้นำโลกไม่ได้ศึกษาเรื่องภาวะผู้นำในภาวะวิกฤตต้องใช้คำนี้ ผู้นำในภาวะวิกฤตควรคุณควรจะเป็นแถวหน้าในการเข้าไปให้กำลังใจกับคนที่ประสบภัยใช่ไหมคะ
มันมัน
แต่ปรากฏว่า
อืม
คุณกลัวว่าคนคุณอ้างอ้างว่ากลัวว่าคนจะมาต้อนรับคุณแล้วไม่ได้ดูแล
อ้าง
นะคะ
มันมันคือ moment ที่จะพิสูจน์ความเป็นผู้นำของคุณเลยครับเพราะอย่างบุชที่เป็นผู้ลูกเนี่ยเขาก็มีคนพูดถึงเยอะเลยว่าเขากลายเป็นแบบว่าผู้นำหลังจากวันที่เกิดเหตุการณ์ World Trade Center ไนน์ อีเลฟเว่น นั่นเป็นวันที่แบบว่าเขาเนี่ยโอ้โหศรัทธาที่คนอเมริกันมีต่อเขานี่มันเปลี่ยนวันนั้นเลยว่าดูแบบจริงจังมากเขาแบบว่า take action seriously มากๆเขายังอยู่ในห้องกับเด็กๆอยู่เลยแล้วก็มีคนไปกระซิบแล้วว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเขา take action ทันทีนั่นคือวันเขาบอกว่านั่นคือวันที่บุชเนี่ยเหมือนกับว่าขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐที่คนคิดว่าเป็นผู้นำจริงๆหลังจากที่ไม่เคยให้ค่ากับบุชผู้ลูก เหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น เปลี่ยนตัวเปลี่ยนบุช
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเคยคะแนนตกต่ำอย่างมากจำได้ไหมเกิดพายุเฮอริเคนถล่มถล่มลุยเซียนา
อืม อืมอืมอืม
แล้วไม่ไปเลยเป็นเดือนก็ไม่ไปแล้วเสียงเนี่ยด่ามากเลยว่า
อืม อืม
เพราะว่ารัฐนี้คนผิวดำอยู่มากใช่ไหม
อืม
และเป็นรัฐที่ประสบภัยอย่างเรียกว่าร้ายแรงมากเราไม่เคยเจอเลยนะคะที่ที่ทั้งรัฐจมน้ำอยู่ใต้น้ำอ่ะแล้วเวลาเราอ่านข่าวซึ่งเขา ให้คนที่ประสบภัยเนี่ยเป็นคนเล่าเหตุการณ์อ่ะ แล้วเราอ่านเหตุการณ์นั้นออกมาเป็นยังไงยังไงออกมาแล้วหวังพึ่งออกมาหนึ่งกว่าจะประกาศว่าเป็นภาวะวิกฤตแห่งชาติเนี่ย ผ่านไปนานแค่ไหน
อืม
ผู้นำไม่เคยเหยียบไปดูเลยว่าเป็นยังไงออกมา
แต่ในในในขณะเดียวกัน
นะคะ นายอีเลฟเว่นคุณทำเพราะว่าคุณทำนะค่ะ
อ่า
ค่ะเชิญค่ะ
อะไรนะฮะ ไนน์ อีเลฟเว่น ทำไมนะครับ
เชิญค่ะ นายอีเลฟเว่นทำให้เขาได้คะแนนนะคะคะแนนนิยมแต่คุณเทียบกับเรื่องของของที่ลุยเซียนาอะไรพวกนี้ออกมาคือเหมือนเลือกปฏิบัติเลือกปฏิบัติเพราะนายอีเลฟเว่นคนตายก็คือหลายสัญชาติอ่ะเป็นโลกอ่ะเป็นทั้งโลกคนทั้งโลกมาอยู่ที่อาคารที่โดดด้วย
อืม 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 แล้วแล้วมันก็คือ
นะคะ
terrorist มันคือผู้ก่อการร้ายซึ่งก็คือเหมือนกับว่า attack เอ่อหัวใจของอเมริกันคือนั่นคือสัญลักษณ์ของทุนนิยมถูกไหมครับเอ่ออาคาร Twin Towers ตอนนั้นนะครับมันก็คนละแบบกันกับ ภัยธรรมชาติแน่นอนนะครับกับสองถ้าเป็นช่วงเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะเห็นโอ้ยทีนี้แหละแคนดิเดตไปกันถึงแบบเร็วมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับกึ่งกึ่งกึ่งแคมเปญโอบามาก็ถึงทันทีฮะตอนนั้นที่นิวเจอร์ซีย์พายุถล่มผมนี่อยู่ที่อเมริกาไปทำข่าวเลือกตั้ง ก็ถึงเลย <laughs> ปีนั้นใช่ไหมครับแล้วก็ได้โอ้แบบนะ
อืม
ผู้ว่าการรัฐก็มาต้อนรับถึงจะเป็นริพับลิกันก็ตามแต่ว่าก็ได้คะแนนนิยมกันไปก็ก็เนี่ยพอพอพอจะช่วงจะเลือกตั้งเนี่ยนักการเมืองเป็นได้ทุกอย่างครับ
ได้คะแนนท่วมท้น
มันคือมันคือสันดานนักการเมืองนะครับพี่บุญรัตน์
คือไม่ใช่เฉพาะของอเมริกาของทั่วโลกของไทยก็เป็นแบบเดียวกัน
ทั่วโลก ทั่วโลก
คือดีแต่พูด
อืม
ของทั่วโลกดีแต่พูดหนึ่งและพูดเอาดีเข้าตัวแล้วพยายามโชว์วิสัยทัศน์ว่าตัวเองเป็นคนทันสมัยแต่จริงๆแล้วบางทีล้าหลังมากเลยแต่ว่าคนในประเทศบางทีถูกหลอกนะคะเอาพูดถึงไทยเลยก็เหมือนกันบางคนความรู้แค่หางอึ่ง
อืม
เราได้วิจารณ์กันใช่ไหมคะเรื่องเรื่องของการเมืองในสหรัฐครั้งที่แล้วที่อีกสถานีหนึ่งเนี่ย ปรากฏเขาวิจารณ์มาของพี่ก็บอกว่าคุณไม่เคยคุณอยู่อเมริกาหรือเปล่า เขาเนี่ยไม่เคยเขาอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาไม่เคยเจอไม่มีที่คุณพูดมา
อืม
แต่อยากจะบอกนะคะสิ่งที่คุณไม่เคยเจอสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นสิ่งที่คุณไม่เคยได้ยินมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
คุณโชคดีที่คุณไม่ได้ประสบเหตุการณ์อย่างนั้น
อืม
ก็ถือว่าให้สวดมนต์ขอบคุณที่คุณโชคดี
อืม
แต่สิ่งที่พูดออกมาทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นจริงเพียงแต่คุณจะรับรู้หรือไม่รับรู้แล้วคุณอย่าเอาความรู้แค่หางอึ่งของคุณเนี่ย มากระแสะเรา
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand